สบายดีน้ำท่วม จากมือน้อยๆที่คอยเติมเต็ม
สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดิฉันก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่บวรราชธานีอโศกค่ะ บ่ายโมงสี่สิบนาทีของวันนี้นะคะ ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มากับท่านสิกมาศผาแก้วและทีมงานกสิกรรมค่ะ เพื่อที่จะมาขนกล้าต้นไม้พืชผักหลายพันเลยนะคะ ไปปลูกที่สวนหน้าโรงปุ๋ยค่ะ
เราจะขนไปไว้ก่อนเพราะว่าถ้าน้ำ น้ำแห้งกว่านี้เรือวิ่งไม่ได้ เราจะขนไปลำบากมากเลยค่ะ เราก็เลยต้องขนไปไว้ก่อน ก่อนที่เรือจะ
พวกนี้ใช้เวลาเวลาปลูกกี่วันคะ ถ้าลงดินแล้ว
เราทยอยปลูกไปเรื่อยค่ะคือเราจะเพาะไว้อายุกลางสิบห้าวันเราปลูกได้เลยค่ะ
ได้ได้ ตอนนี้ก็กำลังพยายามนะคะ จะขนไปยังไงให้ได้มากที่สุด
เราจะได้มากที่สุดเพราะมันมีเยอะ
สองหมื่นกว่าต้นใช่ไหมคะ ประมาณ
คือกะหล่ำปีเราจะยังไม่ขนไปค่ะเพราะว่ากะหล่ำปี อาจจะปลูกว่าอายุของการปลูกจะปลูกได้วันที่ยี่วันที่วันที่ยี่วันที่สิบห้าค่ะ แต่พวกนี้ปลูกได้ตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปเลยค่ะ คือตรงนี้ อืม เอาไงดีพวกนี้ <laughs> พุทธไปไงดี
จากมือน้อยๆที่คอยเติมเต็มความฝันให้กัน จากบทน้อยๆที่ร้อยเป็นเรื่องเป็นความสำคัญ และมันก็เป็นตัวรั้งและตัวหยุดฉุดจิตใจให้คนได้มองกลับมาเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากว่าที่เคยได้เป็น
ถือว่าเป็นการบูรณะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือการได้ปลูกพืชผักไว้เลี้ยงกันในชุมชน แล้วก็ถ้ามีมาก ก็จะไว้เผื่อถึงงานตลาดอาริยะเพื่อฟ้าดินกันด้วยค่ะ ถึงไหมคะสิกมาศตลาดอาริยะ
อ๋อกินก่อนหมดก่อน
<laughs> กี่วัน
เป็นผู้ที่กินอายุสั้นที่กินก่อน
ธันวาก็ได้กินเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่อีกวันไม่ยี่สิบวันก็ได้กินแล้วค่ะ
โอ้ยี่สิบวัน
ถ้า หรือยี่สิบห้าวัน
เดือนหน้า
เพราะว่าเราเพาะในในนี้สิบห้าวัน อันนี้แต่นี่ยังไม่ถึงสิบห้าวันนะคะอีกห้าวัน เนี่ยเราเพาะมาได้สิบวันแล้วค่ะ
พอมาได้สิบวัน
ค่ะแล้วก็อีกประมาณห้าวันเราก็จะได้เอาลงปลูกซึ่งเราเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะคะ
เลย
ถ้าน้ำพร้อมไฟพร้อมแล้วก็ปลูกได้เลย
และอีกยี่สิบวันก็ได้กินแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ มันเป็นพืชที่อายุไม่ยาว ส่วนบรอกโคลีกะหล่ำปีเราก็เตรียมเพาะไว้แล้วค่ะเหมือนกันเช่นกันนะคะแต่ว่าบรอกโคลีกะหล่ำปีนี่ก็จะปลูกได้วันวันที่ยี่สิบประมาณวันที่สิบห้าเป็นต้นไป
จะลงถาดแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ลงฐานแล้วประมาณที่ยี่สิบสิบห้าขึ้นไปปลูกได้แต่อยู่ที่ว่ากำลังลุ้นว่าน้ำจะลงทันหรือเปล่า เพราะที่เพาะไว้เบื้องต้นจะเพาะปลูกที่สวนทำกินก่อน ส่วนที่ ส่วนเพื่อฟ้าดินตรงนี้นะคะ กะว่าจะเพาะต้นเดือนต้นเดือนพฤศจิกา คือพวกบรอกโคลีกะหล่ำปีเราเพาะประมาณ ไม่เกินยี่สิบวันเราจะได้ปลูก อายุการเพาะอ่ะ แต่นี่คือกำลังลุ้นว่าน้ำจะแห้งทันไหม <laughs> ที่พอไว้แล้วน้ำจะแห้งทันปลูกไหม ที่เพาะไว้นี่คือเตรียมไว้ปลูกบนโต๊ะปลูกผัก
อ๋ออันนี้ปลูกบนโต๊ะหมดเลยใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งทางฝั่งโน้น
แต่ว่าจะเริ่มปลูกวันที่ห้านี้ใช่ไหมคะ
ก็มันอยู่ที่น้ำค่ะหมายความว่าคือ
ไม่ค่ะที่ที่เนี่ยค่ะในในถาดพอ
ในฐานนี่คือตามโปรแกรมว่าจะปลูกวันที่ห้าแต่นี่คือเรารอว่าเราจะสามารถตั้งปั๊มน้ำได้ไหม
อ๋อ
ถ้าตั้งปั๊มน้ำเราจะปลูกก่อนวันที่ห้าก็ได้เพราะดูต้นมันโตแล้วนะคะ เพราะว่าคือเรามีระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์หมดแล้วนะคะแต่ว่าเราเอาปั๊มน้ำมาตั้ง แล้วก็ ปล่อยไปตามสายก็ได้เลย
ค่ะ
ที่ไฟก็ยังไม่มา ก็รอไฟรอน้ำ <laughs> ถ้าไฟมาเมื่อไหร่น้ำมาเมื่อไหร่เราก็จะปลูกได้ทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โน้นเป็นกระหล่ำปลีกระหล่ำปลี แปดพันต้น
กะหล่ำปลีแปดพันต้นโอ้โห กินให้หน้าขาวไปเลยนะ <laughs> กินให้หน้าขาวกันไปเลยค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้
กวางตุ้งฮ่องเต้ด้วย
อันนี้กวางตุ้งธรรมดา
กวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งธรรมดา
คะน้าคะน้าเห็ดหอม
คะน้าเห็ดหอมอ๋อ ด้วยระยะเวลาของต้นกล้านะคะจึงมีความจำเป็นมากค่ะที่จะต้องขนส่งทางเรือซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำน้ำลดลงมากกว่านี้ ถนนแฉะหรือว่าถนนเป็นโคลนเนี่ยรถก็วิ่งไม่ได้ตอนนี้ค่ะก็จะลำบากในการขนส่งต้นกล้าที่ บางบางต้นบางสายพันธุ์ก็อีกห้าวันก็ปลูกได้บางสายพันธุ์ก็อีกประมาณสิบห้าวันก็ปลูกได้ก็จะยากขึ้นแล้วค่ะในการที่จะขนส่งมาลงดิน ช่วงเวลานี้ก็เลยเป็นการเหมาะ ที่จะขนส่ง เพื่อเตรียมปลูกกันค่ะ
ถ้าไม่ขนตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรขนรถวิ่งไม่ได้
รถก็วิ่งไม่ได้เรือก็วิ่งไม่ได้ <laughs> แพก็ปลูกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วน้ำลดลง
<laughs> ก็ต้องใช้การวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียของต้นกล้า
นี่ต้องหารถเข็น
เราเล่นมาตามบุงนะคะผ่านโรงครัว งานอย่างกินค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีพวกเรานะคะ ก็เริ่มมาทำความสะอาดบริเวณซิงค์กันแล้วค่ะ
ที่เราหวังที่เราตั้งใจ จะไปถึ จากมือน้อยๆที่คอย
วันนี้เป็นรอบที่สี่นะคะ ที่เราขนถ่านกล้าผักเพื่อเตรียมไปปลูกที่สวนสามชั้นหรือสวนไหนที่น้ำเริ่มแห้ง ทันอายุของกล้าไม้ค่ะ
และมันก็เป็นตัวรั้งและตัวหยุดฉุดจิตใจให้คนได้มองกลับมาเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากว่าที่เคยได้เป็น
ที่ โอ้บรอกโคล
สังเกตดูรถเกือบี เกือบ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 ทุกต้นเลย
แม้อยากจะมีอาการแบบว่ากินบรอกโคลีจนเบื่อจังเลย <laughs>
โขดหินและพื้นทรายจะร่วมกันกอบกอบจับมือไว้ จะแดดร้อนจะอ่อนล้าเหนื่อยปางตายจะท้าจะสู้ไป มุ่งสู่จุดหมายที่เราหวังที่เราตั้งใจ จะไปถึง จากมือน้อยๆที่คอยเติมเต็มความฝันให้กัน
หอมแดงที่ปลูกก่อนหน้านั้นนะคะ
จากมด น้อยๆที่ร้อยเป็น
ตอนนี้ก็ เริ่มโตแล้วค่ะ เป็นกระบะแรกที่ได้ปลูกที่สวนสามชั้นค่ะ ส่วนผักตระกูลใบต่างๆนะคะ ผักกาด ผักกาดเขียวปลี กวางตุ้งต่างๆ ก็จะเตรียมปลูก ในโต๊ะผัก ที่เตรียมตาก ตากดินไว้แล้วนะคะ อีกหลายโต๊ะเลยค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ วันที่ห้า พฤศจิกายนนี้ ก็จะนำ ผักที่อายุ อายุได้ลงดินปลูกแล้วนะคะ ประเภทผักกวางตุ้งต่างๆ ผักกาดขาวปลี ผักกาดเขียวปลีอย่างเงี้ยค่ะ นี่จะเป็นบริเวณที่ น้ำท่วมนะคะ บริเวณถึงบริเวณนี้เลยค่ะ ของสวนสามชั้น ก็คือ ท่วมโต๊ะปลูกผักด้วยนะคะ ทำให้มีอินทรีย์วัตถุมากมายค่ะ พื้นดินอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ มีวัชพืช มีฮิวมัสต่างๆที่มา กับน้ำ น่าปลูกพืชผักตระกูลใบมากเลยค่ะ สวนสามชั้นส่วนแรกๆนะคะ หน้าโรงปุ๋ยก็จะเป็นส่วนแรกที่เราจะเริ่มปลูกค่ะ แล้วก็แปลงอื่นๆนะคะ ต้อง ต้องรอนิดนึงค่ะ รอบูรณะค่ะ ก็ยังจะเห็น ร่องรอยของน้ำท่วม แปลง กสิกรรมสวนสามชั้นนี้นะคะ
จะฝากฟ้าแด่ดิน สู่ทะเลโขดหินและพื้นทราย จะร่วมกันกอบกอบจับมือไว้
เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ กับการขนส่งถาดเพาะกล้า ผักหลายชนิดเลยค่ะตระกูลใบเพื่อที่จะเตรียมปลูกที่สวนสามชั้นนะคะ ต้องรอติดตามนะคะ ว่าผักเหล่านี้จะเจริญเติบโตกันยังไงในช่วงที่ภาวะน้ำลดลงแล้วนะคะจะเดินทางสวัสดีค่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย